สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้ดิฉันสุวรรณีคทาสินนะคะ มาติดตามผลงานช้างเขาแก้วนะคะ วันนี้ที่บ้านพลายอีกที่หนึ่งนะคะ สวยงามค่ะเต็มทุ่งนะคะ นาแปดไร่นะคะ สุดยอดของช้างเขาแก้ว ช้างเขาแก้วดีจริงๆ ไม่รอช้าพบกับผู้ใช้ช้างเขาแก้วท่านนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายงานตัวเลยจ้า
ไอ้
ชื่ออะไรเนาะพูดภาษาบ้านเองนี่แหละอืม
นาง นางชมคุ้มทั่ว
จ้า
อยู่บ้านพะไลหมู่สี่
ค่ะ
ตำบลพะไลอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่งเพิ่งซื้อมาใช้ครั้งแรก
อ่า
ก็เห็นแบบนี้แหละค่ะ ก็ได้ผลแบบนี้แหละก็
อืม
ก็ก็หูอยู่ว่า
แมน
มันจีงามบ่งามแต่ว่ามันงามอยู่ในสายตาของเจ้าของเขาว่ามันงามขึ้นกว่าสุปีอยู่
ค่ะ ค่ะ
ห่วงดีกว่าสุปีอยู่
ค่ะ
กะกะดีใจอยู่ที่ได้ใส่
ค่ะ และไอ้ที่ผลที่เคยเสียตอนนั้นมันเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังดู ที่ว่ามันไม่เคยมีรวงข้าวนี่
ก็มีอยู่แต่มันบ่มีหนาแบบนี้น่ะนะ
ค่ะ อืม
มันก็มีตามธรรมที่ธรรมชาติของมันที่เฮาใส่ปุ๋ยเคยใส่นั่นแหละมันก็บ่
ค่ะ
มันก็บ่งามห่วงบ่งามปานนี้วันเถอะ
จ้ะ โอ้พอได้ใส่สร้างเขาแก้วแล้วคักใจ
ถือใจอยู่
ตืม เออ สุดยอดสุดยอด
ถือใจอยู่ว่าจะเอาสองอุ้มมันมันต้องได้ละเนาะสองอุ้มแต่ตั้งหนีไปพุ่นนะ
อ๋อได้แน่นอนค่ะนี่ค่ะ
สุปีมันได้แต่อุ้มเครื่องอุ้มเครื่องแม่
ใช่ค่ะ ใช่หมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ช้างเขาแก้ว คุณภาพเกินร้อย ล้นกระสอบ อ่า ปีหน้าใช่อีกไหมเนาะ
กะคิดว่าจีเอาอีกอยู่
ค่ะ ขอยืนยันคุณภาพช้างเขาแก้วหน่อยค่ะ ช้างเขาแก้วเป็นไงคะ
ดีเยี่ยม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วข้าวเนี่ย ลืมถามนิดนึง ข้าวเนี่ยเราใส่ช่วงตอนไหนคะ ใส่ปุ๋ยนะคะ ช้างเขาแก้ว
ใส่ปุ๋ยเดือนอีหยังที่อัน
ก่อน ก่อน
ตุลาที่ที่เขาแก้วเอามาใส่ตุลา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ตุลาปลายโอ้ยต้นปีตุลาโอ้ยต้นเดือนตุลา
ต้นเดือนตุลาอ๋อ
จ้า
ใส่แล้วก็เห็นคุณภาพชัดเจน
จ้า
พึงพอใจที่สุด
ตอนนั้นมันกำลังมานแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ อ๋อช่วง
ต้นเดือนตุลาเนี่ย
ช่วง อ่า
ช่วงกำลังมันจะอุ้มท้อง
ตั้งท้องอุ้มท้อง อ่า
จ้า
คุณภาพเกินร้อย
เกินร้อย
ค่ะ ยังไงเดี๋ยวปีหน้าเรามาติดตามผลงานอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ